อันนี้แหนมทอด อันนี้แหนมทอดนะครับ
ၼႆႉၼိူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉၼိူၺ်း လႄႈၵေႃႈသႂ်ႇၼႆႉ ၼမ်ႉၼႃႇ
เนย ข้าวโพดอ่อน ใช่ หอมใหญ่ พริกสามสี
แล้วก็แครอท
พริกไทยอ่อน แครอท เม็ดมะม่วง พริกแห้ง ต้นหอม
กระเทียมโทน
กระเทียมโทน
มา
แหนมผัดกระเทียมโทน ใส่น้ำซุปนิดหน่อย ไม่เยอะ ไม่เยอะมากนะครับ
พี่น้อง นี่ ปึ๊บ ผ่านมา
น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย 2 ช้อน ชูรส ชูรส
น้ำมันงา
น้ำมันงา เหล้าจีน เหล้าจีน เหล้าจีนนิดหนึ่ง เหล้าจีนนิดหนึ่ง
พริกไทยป่น
พริกไทยป่นนิด ค่อยๆ ใส่นะครับพี่น้อง อย่าเยอะมาก เยอะๆ ไม่อร่อย น้ำมันพริกเผา
เอามา ၼႆႉၼႅမ် ပီႈၼွင်ႉ။
ต้องไฟแดงๆ นะครับ อร่อย
မၼ်းၼႆႉၼႃႇ ယဝ်ႉမၼ်းတေႁၼ်လီၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉ။ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မဵတ်ႉမၢၵ်ႇမူင်ႈ ပွႆႇသႂ်ႇလူၺ်ႈ ပီႈၼွင်ႉ။
เม็ดมะม่วง กระเทียมโทน ต้นหอม
ၶဝ်ႈသၢၼ်ၶိုၼ်ႈမႃး
พริกโข่ พริกแห้ง พริกแห้งโข่